สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สาวนัทพามาอัปเดตรั้วบ้านคลิปนี้นะคะก็ EP 2 แล้วคุณช่างฉาบนอกฉาบในเสร็จสรรพเรียบร้อยส่งงานแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวสาวนัททวนรายละเอียดอีกครั้งนะคะสำหรับรั้วนี้ ความกว้างนะคะต่อช่องนะ2.50 เมตรนะความสูง2 เมตร ใช้เสาสำเร็จหน้า 5 ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านนอกนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านใน ฝั่งทางด้านในนะคะเจ้าของก็เทดินนะคะเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนาะก็จะเห็นนะคะระดับของรั้วช่วงกลางๆจะต่ำกว่าด้านหน้า จะต่ำกว่าช่องด้านหน้านะคะ เป็นทั้งรั้วกันดินไปเลยนะคะณตอนนี้เนาะ ก็รั้วก็ทำตามระดับที่ดินนะคะทำตามระดับพื้นดินไปเนาะก็จะสโลปลงมานิดนึงอันนี้จะเป็นทางด้านท้าย นี่สนัดอยู่ทางด้านท้ายแล้วนะคะก็จะ ประมาณนี้นะคะมองไปด้านหน้าก็จะต่างระดับกันนะคะ ฝั่งทางด้านท้ายจะต่ำกว่าด้านหน้า เจ้าของบ้านทำรั้วฝั่งทางนี้ก่อนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะน้ำก็จะไหลมาเนาะ ทำกัน ดินสไลด์ด้วยนะคะ ความสูงของคานนะคะอยู่ที่60 เซนติเมตร คานใหญ่คานหนาแข็งแรงมากค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพโดยรวมนะคะก็จะประมาณนี้ ส่วนช่องว่างด้านบนนะคะเจ้าของบ้านก็จะทำเป็นระแนงด้วยนะคะอันนี้ก็ไว้ทำทีหลังนะหลังจากที่ บ้านเสร็จแล้ว แต่ละช่องนะคะก็ก่ออิฐทั้งหมด5แถวนะ ค่ะและสำหรับกำแพงบ้านหลังนี้นะคะความสูง2เมตรกว้าง2.50 เมตรค่าแรงช่างคุณช่างก็คิด2แบบนะคะก็แล้วแต่เจ้าของบ้านเลือกเอาเนาะ แบบแรกนะคะเป็นเหมาเบ็ดเสร็จเหมาเบ็ดเสร็จก็คือ วัสดุบวกค่าแรงช่างนะคุณช่างก็จะคิดช่องละ 3,000 บาท แบบที่2เจ้าของซื้ออุปกรณ์เองคุณช่างก็จะคิดแค่เฉพาะค่าแรงต่อช่องก็ตกช่องละ 1,500 บาท เจ้าของก็ซื้ออุปกรณ์มาเองนะคะคุณช่างก็คิดแค่ค่าแรงไป อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าของบ้านนะคะสะดวกเหมาเบ็ดเสร็จหรือว่าสะดวกจะซื้ออุปกรณ์เองราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะค่ะและสำหรับกำแพงบ้านหลังนี้นะคะทั้งหมด15ช่องวัสดุบวกค่าแรงช่างนะคะแบบนี้เลยนะก็หมดไป 45,000 บาทค่ะค่ะและสำหรับทีมงานคุณช่างสร้างกำแพงหลังนี้นะคะคุณช่างชื่อ ทีมงานช่างเข้มนะคะ อยู่บ้านห้วยสเหล่าตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัย พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อยากจะติดต่อสอบถาม คุณช่างนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามคุณช่างได้ด้วยตัวเองนะ ที่เบอร์นี้ 0804383480 สาวนัทขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้แล้ว สามารถติดต่อสอบถามคุณช่างได้ด้วยตัวเองค่ะ แบบรั้วบ้านกำแพงบ้านหลังนี้นะคะสาวนัทก็นำมาให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมเนาะเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา แบบรั้วบ้าน ราคา จับต้องได้นะคะ ราคาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สร้างเสร็จ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็จะอยู่ราคาประมาณนี้ สามารถเปรียบเทียบราคาได้นะคะ ฝั่งทางนู้นทางนี้เป็นยังไงนะ ค่าแรงช่างอุปกรณ์แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ดูเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ